ฉันก็ว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างนั่นแหละ
สวัสดีค่ะผู้จัดการ
สวัสดีค่ะผู้จัดการ ได้ข่าวว่าเลขาคนใหม่ของผู้จัดการเนี่ยเส้นใหญ่ไม่เบาเลยนะคะ
นี่พวกเธอพูดอะไรกันน่ะ
แก ฉันได้ข่าวมาว่าเลขาผู้จัดการคนใหม่อ่ะไม่ต้องสัมภาษณ์งานเลยนะ
จริงเหรอ
นี่ไงแก คนนี้แหละมาแล้ว
สวัสดีครับ คุณคือคุณเหมยที่คุณเมย์แนะนำมาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ผมขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะครับ ผมชื่อกุ้ย เป็นหัวหน้าฝ่ายบุคคล ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ
ค่ะ แล้วฉันต้องไปสัมภาษณ์งานที่ห้องไหนอะคะ
อ๋อ คุณเหมยไม่ต้องสัมภาษณ์งานตามขั้นตอนแล้วครับ เดี๋ยวผมพาคุณเหมยไปเจอผู้จัดการที่คุณเหมยต้องทำงานด้วยในห้องเลยดีกว่าครับ
ขอบคุณค่ะ
เชิญครับ
ไม่ต้องสัมภาษณ์อะไรเลยเหรอ จริงป่ะเนี่ย
จริงสิแก ฉันจะโกหกแกทำไม เนี่ย ขนาดหัวหน้าฝ่ายบุคคลน่ะยังไปต้อนรับด้วยตัวเองเลยนะแก
ฉันว่านะ น่าจะเส้นใหญ่มาจากไหนแน่ๆเลยอะ แกว่าป่ะ
จริง ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละแก
ไม่งั้นน่ะคงไม่ได้เข้ามาทำงานที่บริษัทเราง่ายๆแบบนี้หรอก เนาะ
ตอนนี้คุณจองตั๋วรถไฟไว้กี่โมงอะ
ฉันไม่ได้จองตั๋วรถไฟหรอกค่ะ
นี่คุณทำงานสายของคุณเนี่ย ผมแจ้งคุณแล้วไม่ใช่เหรือว่าให้จองตั๋วรถวันนี้ เพราะเรามีนัดสำคัญที่ต้องไปเซ็นสัญญา ทำไมคุณไม่มีความรับผิดชอบแบบนี้อะ ผมถามคุณหน่อยเถอะ คุณผ่านการสัมภาษณ์งานมาได้ยังไง
ฉันไม่ได้สัมภาษณ์งานหรอกค่ะ คือว่าคุณแม่ฉันฝากฉันเข้ามาทำงานที่นี่อะค่ะ
แม่ฝากเข้ามา ถึงว่า คุณหยกครับ ยินดีมากเลยนะครับที่ได้ร่วมงาน คุณเหมย เดี๋ยวคุณขับรถผมเนี่ยไปส่งคุณหยกหน่อยนะ
ผู้จัดการคะ ฉันเพิ่งสอบใบขับขี่มาใหม่อะค่ะ ไม่กล้าขับรถผู้จัดการหรอก
ทุกคนครับ ถ้าโปรเจกต์ที่เราจะทำกับบริษัทก้าวไปด้วยกันสำเร็จนะ ผมรับรองเลยว่า เดือนนี้ ทุกคนจะได้รับโบนัสอย่างงามเลย ใจเย็นๆก่อน สัญญายังไม่ได้เซ็นเลย เอาคุณเหมย พรุ่งนี้คุณไปกับผมนะ เดี๋ยววันนี้คุณไปเตรียมร่างสัญญาให้เรียบร้อย รายละเอียดเนี่ย เอาตามที่เขาส่งมาเลย
ได้ค่ะผู้จัดการ
ยังไงก็ขอให้ทุกคนตั้งใจทำโปรเจกต์นี้อย่างเต็มที่นะครับ สิ้นเดือน เราจะได้รับโบนัสกัน วันนี้ เลิกประชุม
ขอบคุณค่ะ
คุณฟู่ รายละเอียดและสัญญาที่เราคุยกันไว้ กับสัญญาฉบับนี้มันไม่เหมือนกันเลยนะครับ ผมขอพูดตรงๆเลยนะ ถ้าพวกคุณทำงานผิดพลาดกันแบบนี้ ผมขอถอนตัวออก
คุณโชคใจเย็นก่อนนะครับ ยังไงเอกสารเนี่ยเราสามารถแก้ไขได้ทันทีเลยนะครับ เดี๋ยวไว้พิจารณาอีกรอบนะครับ
ไม่ต้องแล้ว ในสัญญานี้ก็ชัดเจนอยู่แล้ว ผมเอง ก็คงไม่ต้องพิจารณาอะไร ผมขอตัวก่อนนะครับ
คุณรู้ตัวบ้างไหมว่าคุณทำอะไรลงไป คุณทำให้บริษัทเราสูญเสียรายได้เป็นสิบสิบล้าน คุณอย่าคิดว่าคุณมีเส้น มีคนคอยหนุนหลัง แล้วคุณจะทำอะไรตามใจชอบก็ได้ ทำงานที่นี่ ผมไม่สนหรอกนะว่าคุณจะเส้นใหญ่มาจากไหน สิ่งที่ผมสนใจคือความรู้ความสามารถไม่ใช่อำนาจบารมี
คิดว่าตัวเองบ้ารวยแล้วจะทำอะไรก็ได้งั้นเหรอ
ซวยจริงๆเลย ได้คนแบบนี้มาร่วมงานด้วย เป็นไงล่ะ อดได้โบนัสกันหมด
ใช่ ใช้เส้นก็แบบนี้แหละ พวกไร้ความสามารถ
พูดแล้วยังจะหน้าด้านนั่งอยู่อีก
ทุกคนฟังก่อนนะคะ โปรเจกต์ที่ลูกค้าเจ้านี้เสนอเรา มันไม่ได้ทำกำไรให้เราเยอะขนาดนั้นหรอกนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะซื้อห้องเราเยอะก็จริง แต่ราคาที่เขาเสนอเรา มันต่ำกว่าทุนเรามาก อาจจะทำให้เราขาดทุนได้นะคะ โครงการเลอชาโมนิกของเรา เป็นโครงการที่ตอบโจทย์ลูกค้ากลุ่มทำงานและชาวต่างชาติ และต่อจากนี้ไปก็จะมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเข้ามาที่ประเทศเราแล้ว เพราะฉะนั้นดิฉันคิดว่าเราควรที่จะเก็บคอนโดนี้ไว้ทำกำไรเองนะคะ ฉันว่ามันดีสักกว่านะคะ ที่บริษัทเขายกเลิกสัญญา ระหว่างเราสองบริษัทจะได้ไม่ต้องผิดใจกัน ที่บริษัทเราไม่สามารถทำตามสัญญาที่ให้กับเขาไว้ได้ ฉันรู้นะคะ ว่าทุกคนอะไม่ค่อยชอบขี้หน้าฉัน เพราะว่าคิดว่าฉันเป็นเด็กเส้น แถมยังหน้าตาซื่อบื้อ ไม่มีประสบการณ์ทำงาน แล้วก็ยังได้รับตำแหน่งเป็นเลขาผู้จัดการอีก แต่ผู้จัดการไม่ต้องห่วงนะคะ ถึงฉันจะไม่ได้จองตั๋วรถไฟไว้ แต่ฉันจองตั๋วเครื่องบินที่เช้าที่สุดของวันนี้ไว้ให้แล้วค่ะ และฉันรับรองว่าเราจะเดินทางสะดวกและไปได้ถึงเร็วกว่าเดิมด้วยค่ะ
ฮะงั้นเรารีบไปกันเถอะ
คุณหยกคะ เอาอย่างนี้ได้ไหมคะ เดี๋ยวดิฉันเอารถส่วนตัวของดิฉันไปส่งคุณหยก คือดิฉันขับรถตัวเองจนชินแล้วอะค่ะ กลัวขับรถผู้จัดการได้ไม่ดีอะค่ะ
ได้ค่ะไม่มีปัญหาค่ะ
ค่ะ งั้นเชิญทางนี้เลยค่ะ ถึงแม้ว่าฉันจะเป็นเด็กฝากเด็กเส้น แต่ฉันจะพิสูจน์ให้ทุกคนเห็น ว่าฉันไม่ใช่คนที่ไร้ความสามารถอย่างที่ทุกคนคิดนะคะ ทุกคนทำอะไรได้ ฉันก็สามารถทำได้แน่นอนค่ะ ฉันอยากให้ทุกคนช่วยเปิดใจ แล้วก็ให้โอกาสฉันหน่อยนะคะ
คุณเหมย จริงๆแล้วคุณเป็นคนที่มีความสามารถคนหนึ่งเลยนะ คุณไม่เห็นจำเป็นต้องใช้เส้นใช้สายเข้ามาบริษัทนี้ก็ได้ แต่ทำไมคุณถึงเลือกที่จะใช้เส้นใช้สายล่ะ
ก็คุณแม่ฉันนะสิคะ เขากลัวว่าฉันมาทำงานที่นี่ แล้วจะโดนรังแกค่ะ เขาก็เลยไปฝากฉันไว้กับท่านประธานเชน ฉันก็ไม่อยากใช้เส้นแบบนี้หรอกนะคะ แต่ฉันกลัวว่าแม่จะเป็นห่วง ฉันก็เลยปล่อยเลยตามเลยแบบนี้ค่ะ
อืม เออ แล้วแม่คุณเป็นใครเหรอ
แม่ฉันล่ะคะ อ๋อ นั่นไงคะ แม่บ้านคนนั้นเป็นแม่ฉันเองค่ะ
ฮะ แม่บ้านคนนั้นเป็นแม่คุณ
Back from another funeral. Why should I stay here, but where can I go? Do you still bother, or are you sick of it all? Why do you stay here, nowhere to go? No one could love you like I do. We're breaking up.